ตอนที่สาม วิมลในวัยเยาว์ ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง แม่ก็คลอดผมออกมาดูโลก เมื่อเกิดมาผมก็เป็นเด็กทารกที่ปกตินี่แหละ แต่แม่ไม่ค่อยมีน้ำนมให้ลูกดื่มกิน เหมือนแม่ไก่เอ่ย ลูกไม่ได้ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่จึงไม่ได้เรียกคุ้ยดิน ทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ย ไปกันใหญ่ สรุปว่าแม่ไม่มีน้ำนม ผมจึงต้องกินน้ำข้าวใส่เกลือ ใส่น้ำตาล เขาเรียกว่าแย่งนมหมากิน เพราะว่าเมื่อก่อนนี้น้ำข้าวมีไว้ให้หมากิน ก่อนที่จะมีเพชรดีกรี จนกระทั่งผมมีอายุได้สี่ขวบ จึงได้เรื่อง เพราะตาผมมืดมัวลงตามลำดับ หมอกลางบ้าน บอกว่าผมเป็นตาลขโมย เกล็ดกระดี่ขึ้นตา อาการพุงโลก้นปอด ต้องกินยาสมุนไพร และหยอดยาป้ายยากลางบ้าน จนตาข้างขวาของผมไหม้ มองไม่เห็นอะไรเลย แม่จึงพาไปพบแพทย์แผนปัจจุบัน หมอจึงบอกว่าผมนั้นเป็นโรคขาดสารอาหาร แม่เถียงว่า ไม่จริง เพราะผมกินข้าวอย่างกับพายุบุแคม หมอจึงอธิบายว่าที่ว่าขาดอาหารนั้น หมายความว่าผมขาดวิตามินเอ เพราะว่าไม่ได้กินนม แม่จึงเรียนคุณหมอว่า แม่ไม่มีน้ำนม และตลาดก็ไม่มีนมขาย จึงให้ผมกินน้ำข้าว ส่วนตาข้างขวานั้นไหม้ไปหมดแล้ว หมอไม่สามารถจะทำอะไรได้ ผมจึงเหลือสายตาข้างซ้ายข้างเดียว และเห็นได้นิดเดียว ผมผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาสามครั้ง ในชีวิตของผม เอาไว้จะเล่ารายละเอียดให้ฟังภายหลังนะครับ หมอฝรั่งที่เมืองนอก วินิจฉัยว่าผมสามารถเห็นได้ไกลเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่จำหน้าคนไม่ได้ อ่านหนังสือธรรมดาก็ไม่ได้ ตอนเข้าโรงเรียนสอนคนตาบอด แม่พาผมไปเข้าเรียนตามคำแนะนำของแหม่มกลาง ตอนนั้นผมอายุได้ห้าปี ผมจำได้ว่าพอเข้าไปในโรงเรียนไม่เท่าไหร่ ประมาณหนึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ ก็มีผู้ปกครองคือแม่นำเด็กชายอีกคนหนึ่งมาฝากเข้าเรียนด้วย เขาชื่อเด็กชายยุทธนาศรีมูลชัย เราจึงเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันนี้ พวกเราเด็กเล็กก็ยังไม่ค่อยได้เรียนอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนักหรอกครับ ได้แต่เล่นกันและร้องเพลงที่พี่ๆและครูสอน จำได้ว่าแหม่ม มิสเจเนวีฟเกอร์ฟิลด์ ซึ่งต่อไปผมมักจะเรียกท่านว่าแหม่มเฉยๆ มีซิสเตอร์โรส มีคุณครูใหญ่ ท่านชื่อว่านางสาวเวทีนามสกุลอาวุธ มีครูคนหนึ่งที่เด็กทุกคนเรียกว่าคุณน้า ท่านชื่อสหัทยา โชติกเสถียร ตอนนั้นแหม่มเป็นคนเล่นเปียโนเพลงชาติไทยให้นักเรียนร้อง ตอนเคารพธงชาติทุกเช้า และสอนการขับร้องเพลงต่างๆด้วย ที่โรงเรียนมีแกรนด์เปียโน ผมคิดในใจว่ามันโต๊ะอะไรกันเนี่ย ช่างตัวใหญ่และมีเสียงไพเราะ ผมจึงมักคลานเข้าไปแอบนอนใต้เปียโน เวลาแหม่มมาเล่นเปียโน บางครั้งท่านก็เอาเท้ามาเขี่ยโดนผมที่นอนอยู่ใต้เปียโน แหม่มก็ไล่ โดยมักจะพูดว่า ไปไอ้เฝ้า อย่ามานอนใต้เปียโน ไอ้เฝ้านั้นคือหมาตัวแรกของโรงเรียน ไอ้เฝ้ามันสามารถขานตอบเราได้ด้วยนะครับ เวลาเรียกชื่อมัน เพราะมีรุ่นพี่คนหนึ่งฝึกมัน โดยเรียกชื่อมัน แล้วก็หักหางของมันให้ร้อง มันก็ร้องครวญคราง ดังคล้ายๆกับอักหรืออัพ แต่เราฟังได้ว่ามันร้องว่าครับ ต่อไปถ้าเรียกชื่อมันว่าไอ้เฝ้า มันกลัวจะถูกหักหางอีก มันจึงรีบร้องไว้ก่อน จึงแปลว่าเวลาเรียกไอ้เฝ้า มันก็ขานว่าครับ รุ่นพี่ที่ฝึกไอ้เฝ้าชื่อว่าพี่ธงชัยดีมานพ ต่อมาในอนาคตแหม่มได้ขอทุนให้ไปเรียนที่โรงเรียน Overbrook School for the Blind ที่เมืองฟิลาเดลเฟีย รัฐเพนซิลเวเนีย อเมริกา เมื่อเรียนจนจบมหาวิทยาลัย ระดับปริญญาโทแล้วก็ได้โอนสัญชาติเป็นอเมริกัน และแต่งงานกับสาวอเมริกันไม่กลับประเทศไทยอีกเลย เมื่อเล่าถึงไอ้เฝ้า หมาตัวแรกของโรงเรียนแล้ว ก็นึกขึ้นได้ว่าแม่ครัวคนแรกของแหม่มและของโรงเรียนมีชื่อว่าป้าพร้อม ตรงนี้มีเกร็ดที่ผมจำที่พวกรุ่นพี่เล่ากันต่อมาว่า แหม่มมีเพื่อนสนิทที่ร่วมกันตั้งโรงเรียนมาด้วยกัน ท่านชื่อว่านายแพทย์ฝนแสงสิงแก้ว ซึ่งแหม่มจะเรียกท่านว่าหมอฝน เช้าวันหนึ่งป้าพร้อมก็ไปรายงานแหม่มว่า แหม่มขาหม้อเสียแล้วนะคะ ทันใดนั้นแหม่มก็น้ำตาไหลพรากๆแล้วพูดว่า หมอเป็นอะไรจึงเสีย ป้าพร้อมตกใจมากและสงสัยว่าทำไมแหม่มจึงมีอาการเสียดายหม้อถึงขนาดนี้ จึงปลอบแหม่มว่า หม้อมันเก่าแล้ว เราควรซื้อใหม่ได้แล้ว ทำไมแหม่มจึงเสียดายหม้อขนาดนี้ล่ะคะ ว่าแล้วก็ไปนำหม้อที่แตกมาให้แหม่มดู เราจึงจับความได้ว่าแหม่มฟังคำว่าหม้อเป็นคำว่าหมอ ซึ่งแหม่มคิดว่าคุณหมอเพื่อนของท่านเสียหรือตายไปเสียแล้ว เรื่องของวรรณยุกต์ไทยเป็นเหตุนี่เอง โรงเรียนของเราเคยมีแม่บ้านเป็นชาวอิตาเลียนด้วยนะครับ ผมไม่เคยรู้จักท่านในเวลานั้นหรอก ท่านชื่อว่าคุณศรี ผมมาพบท่านอีกทีเมื่อผมโตมากแล้ว ไปเล่นดนตรีที่คลับแห่งหนึ่ง รุ่นพี่แนะนำโดยคุณศรีก็เล่าให้ฟังถึงเรื่องในอดีตต่างๆด้วย มีหมาตัวแรก แม่ครัวคนแรก แล้วก็ยังมีคนขับรถคนแรก หรือจะพูดให้ถูกต้องก็คือ คนถีบรถสามล้อคนแรก ที่ชื่อว่านายสอน สมัยก่อนเรามีแต่รถสามล้อเท่านั้น ในสอนได้ถีบสามล้อไปส่งแหม่มไปทำธุระในที่ต่างๆ เมื่อมีรถยนต์ มิสฮารุโกะ ลูกบุญธรรมของแหม่ม ก็เป็นผู้ขับรถรับส่งแหม่มเอง นักเรียนรุ่นพี่ที่ผมจำได้ หรือพอหาชื่อมาได้ก็คือ ธงชัยดีมานพ เสถียรเซียวสำราญ ตองอัดเลิศวานิช สหัทยาโชติกเสถียร ออโรราลีสวัสดิ์หรือพี่นิด ต่อมาท่านสมรสแล้ว มีนามสกุลศรีบัวพันธ์ พี่มาลีชื่อเล่นว่าพี่เหรียญ พี่นฤมลมีชื่อเล่นว่าพี่เตียง แต่งงานกับพี่มงคลเลยมีนามสกุลว่าชัยจันทร์ พี่ประเสริฐและพี่ประสบนามสกุลเมธา พี่น้องกัน พี่ประจวบรัตนภัยจิต พี่เฮนริโกหรือชาลีหรือพี่โก้ พี่ทงหรือทวัฒน์ พี่บุญช่วยหรือเปลี่ยนเป็นชัยพงษ์นามสกุลบัวแก้ว และมีอีกมากที่ผมจำได้ไม่หมด ส่วนรุ่นที่ใกล้ๆกับผมก็มีพี่อำนวย พี่เฉลิม พี่ปิยะหรือพี่เปียก พี่วัฒนา หรือพี่ตี ต่อมาทั้งสองท่านนี้เป็นครูสอนพวกเรา หรือรุ่นของผม ครูปิยะ โกศินานนท์หรือพี่เปียก สอนดนตรี ขับร้องเพลงประสานเสียง และสอนภาษาอังกฤษ ส่วนพี่วัฒนาตันชัยนันท์หรือพี่ตี สอนเลขคณิต นักเรียนรุ่นก่อนผมมี สุดจิตเผ่าโต บุญมาคำสนอง รู้สึกว่าปัจจุบันนี้จะนามสกุลทรัพย์สกุล วิรัตศรีตุลานนท์ เพชรรัตน์เตชะวัชรา อัมพลแซ่ตัน วัฒนาวิริยะพงศ์ วีรพงศ์ธรรมเนียมใหม่ จำเนียนรอยอิ่ม ผมอาจจะพูดถึงบุคคลเหล่านี้เป็นครั้งเป็นคราวนะครับ เมื่อผมคิดว่ามีอะไรเกี่ยวข้อง รุ่นของผมที่จำได้บ้างก็คือ ยุทธนาศรีมูลชัย อัมพลแซ่ตัน ปราณีสุดเสียงสัง ระเบียบมีสี ผ่องศรี พันธุมบำรุง เมื่อแต่งงานกับพนม จันทรวิโรจน์ ก็เปลี่ยนนามสกุล ชุลีกรไทยสงวนสกุล หรือน้อย ไพบูลย์เลี้ยวกลับถิ่น ต่อมาสมรสกับคุณณรงค์ปฏิบัติสรกิจ ก็เปลี่ยนนามสกุล มีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อผานิช จำนามสกุลเดิมไม่ค่อยได้ รู้สึกว่าจะเป็นสำราญวานิช หรืออะไรเนี่ยแหละครับ แต่เขาไปอยู่ประเทศอังกฤษ และได้แต่งงานกับสามีชาวอังกฤษ เลยมีนามสกุลว่าช็อตทริด ยังมีเพื่อนที่ไม่ได้เรียนด้วยกันตลอด เพราะเขาตาบอดตอนโตแล้ว แต่รู้จักกันอย่างดีและมีเรื่องที่จะเผาเพื่อนอีกมากมาย สองคนหลังนี้เป็นลูกของผู้มีอันจะกิน และมีอิทธิพลล้นฟ้า คนแรกชื่อเรวัตตุงคสมิท คนที่สองชื่อโคสิตประทุมมาศ มีโอกาสจะเล่าเรื่องของเพื่อนๆ ที่พอจะจำได้ให้ฟัง ที่จริงเมื่อพวกผมยังเป็นเด็กเล็ก มีเพื่อนเป็นหม่อมราชวงศ์ด้วยนะครับ เธอชื่อว่าหม่อมราชวงศ์ปรีวีประวิตร เพื่อนรุ่นน้องที่พอจำได้ก็มีพันนีสงคราม พันนีเกิดจินดา นงนาถหุ่นสุวรรณ ดาริณีและโสรัตน์ นันทา รัตนโกเศศ จารุณีวิเศษโสภา สวัสดมาเรีย เป็นฝ่ายผู้หญิง ฝ่ายผู้ชายก็มีไพโรจน์ ชาติการุณหรือจ้อย วิทยา เนี้ยว สุทัศน์ สุขกาย เทียนศิลป์ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นทวีสิน นุกร หรือแอ๋ว ทวีศักดิ์ ตนานนท์ ทิว เครื่องศรีบัวพันธ์ ต่อมาสมรสกับพินิจ สนั่นบางท่าไม้ ดวงอนุสนธิ จำรัดลำไพ นามสกุลผ่องศรี ชิดสวภาคพินโย เห่าเลี้ยง เพียวประชันสินชัย ลิขิตพงสุวรรณ หรือเล็ก ต๋อย หอมนาน ต่อมาเปลี่ยนเป็นปริญญา ชนะและชูชาติ มีอีกคนหนึ่ง เขาว่ามาจากถ้ำในอำเภอเชียงดาว ชื่อว่าในปีนิสัยโมโหร้ายกาจ สมศักดิ์โฉมจำรูนและถนอมศักดิ์ คุณครูฝ่ายชายมีครูเต็มเศรษฐบุตร ครูชั้นชื่นรุ่งโรจน์ ครูผล จำนามสกุลของท่านไม่ได้ ครูณรงค์สอนวิชาพละศึกษา ความจริงแล้วเคยมีคุณครูจากโรงเรียนนายร้อยจปรมาสอนให้พวกเราออกกายบริหารด้วย เอาปืนที่ยิงด้วยลูกกระดาษมาหัดให้พวกเรายิงปืน ท่านชื่อพันตรีจรูน เสียดายจริงๆที่จำนามสกุลไม่ได้ ถ้ามีใครจำข้อมูลอะไรได้ แน่นอนต้องเป็นรุ่นผมหรือใกล้เคียง กรุณาบอกกันให้ทราบด้วย เพื่อจะได้แก้ไขเพิ่มเติม ฝ่ายคุณครูผู้หญิง มีครูจรูน ครูเสงี่ยม ครูสุพิษ ครูสุพร ครูภูนศรี ครูทวี ครูทิพวรรณ ดุริยางคเศษ ครูแสงสี อังสุสิงห์ ครูกันนิกา ครูอุสา ครูสุรพี คฤหเดช ครูประสานทวีศักดิ์ ผู้ปกครองก็คือทีมของแม่ชีคาทอลิก หรือคริสตัง แหม่มมีธุระจะต้องไปเมืองนอกบ่อยๆ ต้องขอให้ซิสเตอร์สคณะเซลเซียน มาดูแลนักเรียนตาบอด คุณแม่อธิการก็คือซิสเตอร์โรสมัว ท่านเป็นชาวไอริช ที่จริงภายหลังยังมีซิสเตอร์ชาวไอริชอีกท่านหนึ่งชื่อซิสเตอร์ริจิต แต่มาอยู่ไม่นานเท่าไหร่ก็ย้ายไปบ้านโป่ง โรงเรียนนารีวุฒิ มีซิสเตอร์ชาวสเปนท่านหนึ่งชื่อซิสเตอร์เมอร์ซิดิส ซิสเตอร์คนไทยที่ผมจำชื่อได้ก็มีซิสเตอร์วิโรนิกา ซิสเตอร์เทเลซา ซิสเตอร์แอนนา ซิสเตอร์จันทรา ต่อมาท่านได้เลื่อนเป็นมาเตอร์ซัพพีเรีย ซิสเตอร์วันนี ซิสเตอร์แคทเธอรีน ส่วนมากของซิสเตอร์จะเป็นชาวอิตาเลียน เพราะคณะเซลเซียนมาจากประเทศอิตาลี มีชื่อที่ผมจำได้ก็คือซิสเตอร์มาเรีย ซิสเตอร์จูเลีย ซิสเตอร์เทเลซา มีสองคน ซิสเตอร์อันนามาเรีย ซิสเตอร์สเตฟาเนีย เป็นต้น คนงานลุงสวัสดิ์เป็นคนสวนคนแรก มีลูกชายรุ่นราวคราวเดียวกับพวกเรา ชื่อสุทธิ คนขับรถชื่อนายบุญนามสกุลศรีหมอก แม่ครัวชื่อสมจิต ภายหลังแต่งงานกับนายบุญ มีลูกสาวคนโตชื่อบรรจง มีลูกชายชื่อสมบัติ แม่ครัวอีกคนหนึ่งชื่อป้าแม้น มีผู้ช่วยในครัวชื่อสี แม่ครัวของซิสเตอร์สและแหม่ม ชื่อกุหลาบ พี่เลี้ยงเราเรียกว่าเจ๊ สองคนแรกชื่อเจ๊อรุณี และเจ๊เสียมยุ่น อีกหลายคนจำไม่ได้ เพราะมีอยู่หลายคนเปลี่ยนไปหลายต่อหลายรุ่น ผมจำเรื่องของการย้ายโรงเรียนไม่ค่อยได้ เพราะยังเล็กอยู่ ยังจำความไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่ และตอนที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง โรงเรียนได้ย้ายไปที่ต่างจังหวัด เช่นย้ายไปที่บางตาลจังหวัดราชบุรี หรือที่หัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผมก็ยังไม่เกิด จึงไม่ทราบว่าจะเอาอะไรมาเล่าให้ฟัง ไปอ่านหนังสืออัตชีวประวัติของแหม่มจะดีกว่า The Kingdom Within หรือที่มีผู้แปลไว้ว่าอาณาจักรภายใน จะได้เรื่องชัดเจนกว่า เมื่อสงครามสงบลง โรงเรียนจึงได้ย้ายกลับมาที่กรุงเทพ ได้ยินเขาเล่ากันว่า แหม่มมาเช่าบ้านอยู่ที่ถนนประมวล ย้ายมาอยู่ที่ซอยก๊อตเช่ และย้ายอีกมาอยู่ที่ซอยพญาพิพัฒน์ แล้วย้ายมาที่ตรอกเทียนเซี่ยง แล้วก็ย้ายมาที่ถนนชิดลม ที่สุดคือสถานที่ปัจจุบันคือที่ถนนราชวิถี ผมจำได้เพียงการย้ายจากถนนชิดลมมาที่ปัจจุบัน สี่ร้อยยี่สิบ ถนนราชวิถี แขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวี มีตึกเพียงอาคารเดียว นอกนั้นเป็นเรือนไม้ทั้งหมด มีตึกอำนวยการเรือนนอนของเด็กชายหลังหนึ่ง และเด็กหญิงหลังหนึ่ง มีบ้านผู้ปกครอง หรือบ้านซิสเตอร์ ท่านได้แบ่งส่วนหนึ่งของบ้านท่าน ทำเป็นวัดเล็กๆของคาทอลิก เอาไว้ทำพิธีมิสซาและสวดภาวนา นอกจากนั้นก็มีบ้านเจ้าหน้าที่เป็นห้องแถว ที่อยู่ของคนสวนแม่ครัวพี่เลี้ยง ส่วนคนขับรถอยู่ที่โรงรถ ผมจำได้ว่าโรงเรียนมีแต่สนามหญ้า และบ่อหนองคลองบึง โดยทั่วไปมีต้นไม้ใหญ่ๆ เช่นต้นก้ามปูหรือต้นจามจุรี ต้นสน ต้นหูกวาง และอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนั้นก็มีต้นผลไม้ที่เรากินได้ เช่นต้นมะพร้าว ต้นมะละกอ ต้นกล้วย ต้นมะม่วง ให้พวกเราได้อาศัยปีนเด็ดกินตามประสาเด็กซุกซน และตะกละตะกลามวัยแก่นวัยซน เมื่อผมมีอายุประมาณเก้าหรือสิบขวบ กำลังอยู่ในวัยที่เขาเรียกว่า วัยเดอะแก๊ง ตั้งตัวเป็นหัวโจก เพราะผมยังเห็นบ้าง ก็ได้เปรียบเพื่อนๆอีกหลายคน เกณฑ์เอามาเป็นลูกไล่ เล่นอะไรที่โลดโผน เช่น เล่นโปลิสจับขโมย ผมจะต้องเป็นตำรวจเสมอ ช่วยกันป่วนด้วยวิธีต่างๆแกล้งพวกเด็กหญิงโดยการปั้นลูกกระสุนด้วยกระดาษแล้วใช้ยางหนังวงยิงเข้าไปในหมู่ผู้หญิงให้ร้องวี้ดว้ายแล้วเราก็ชอบใจวิ่งมาหัวเราะกันบางครั้งซิสเตอร์เห็นเข้าก็บอกให้พวกเราไปยิงท่านจำได้ว่านั่นคือซิสเตอร์มาเรียเราก็สนุกยิงกันใหญ่หารู้ไหมว่ามันไม่ได้กระเทือนซิสเตอร์แต่อย่างใดเลยเพราะซิสเตอร์ใส่เสื้อคลุมหนาท่านช่วยป้องกันไม่ให้พวกเราแกล้งเด็กผู้หญิงตอนเสือติดจั่นเมื่อก่อนนี้โรงเรียนของเราหุงข้าวด้วยกระทะและต้องมีข้าวตังก้นกระทะแล้วก็ชอบไปขอป้าแม้นมากินบางทีก็ได้บางทีก็ไปไม่ทันคนอื่นบางครั้งป้าแม้นก็บอกว่าจะเก็บเอาไว้ทอดใส่มะพร้าวใส่เกลือใส่น้ำตาลให้พวกเรากินกันป้าจึงเก็บข้าวตังไว้ในห้องใกล้ห้องครัวแต่บางวันพวกเรากินข้าวไม่อิ่มพรรคพวกจึงเสนอให้ผมไปหาทางลักขโมยมาให้กินกันผมก็ทำเช่นนั้นอยู่บ่อยๆจนคนในครัวเอือมระอาวันหนึ่งผมเคราะห์ร้ายออกไปล่าเหยื่อคือข้าวตังในครัวพอเข้าไปเงียบๆทันใดนั้นสีที่เป็นผู้ช่วยป้าแม้นก็ล็อกกุญแจฉับเข้าให้แล้วร้องด้วยความดีใจว่าจับขโมยได้แล้วหาตัวมาตั้งนานว่าแล้วเธอก็ทำการไปตามซิสเตอร์มาชำระสะสางผมเสียอานไปเลยถูกตีถูกขังทั้งคืนผมก็เลยใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสโดยกินข้าวตังเสียพุงกางไปเลยตอนออกมายังตุนไว้ในกระเป๋าอีกพะเรอเกวียนเป็นสำนวนโบราณแปลว่ามากมาย ตอนนั้นเป็นช่วงที่ประเทศไทยเราส่งทหารไปช่วยรบที่ประเทศเกาหลีใต้ตามคำขอร้องของสหประชาชาติทหารได้รับแจกเสบียงเป็นช็อกโกแลตลูกกวาดหมากฝรั่งและของขบเคี้ยวล้วนเป็นของต่างประเทศทั้งนั้นทหารไทยกินจนเบื่อและไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนึกถึงพวกเราส่งขนมเหล่านั้นมาให้พวกเรากินอย่างมากมายพวกเราก็ชอบกันเหลือเกินได้เขียนจดหมายไปขอบคุณตามคำแนะนำของคุณครูหลายๆฉบับพวกพี่ทหารก็ตอบจดหมายพวกเราด้วยเขาเก็บขนมทั้งหมดไว้ในห้องหนึ่งใส่กุญแจแน่นหนาแต่มันจะพ้นความสามารถของกองโจรอย่างพวกเราก็หาไม่จำได้ว่ามีของเล่นต่างๆที่พี่ทหารใจดีบริจาคเงินซื้อให้พวกเราด้วยเด็กชายสุทธิซึ่งเป็นลูกลุงหวัดมีสายตาดีเป็นผู้อยู่เบื้องหลังวางแผนปฏิบัติการก็มักจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเอาขนมของเล่นมาเล่นกันสบายใจไปก่อนเด็กคนอื่นจะได้รับแจกแสบมากๆผมถูกจับได้ว่าขโมยขนมคาหนังคาเขาอีกครั้งหนึ่งก็คือยุทธนาคู่หูของผมเกิดทราบมาว่าครูทวีซึ่งอยู่ห้องเดียวกับคุณน้าหรือคุณครูสหัตยามีข้าวต้มมัดใต้หลายอันอยู่ในห้องนอนเราสองคนจึงบังอาจล้วงคองูเห่าโดยเข้าไปขโมยตอนที่ท่านทั้งสองไม่อยู่ในห้องเอาข้าวต้มมัดมากินกันอย่างเปรมปรี มินานเท่าไหร่เราทั้งสองคนก็ถูกเรียกตัวไปสอบสวน เราแปลกใจมากว่าทำไมคุณครูจึงทราบต่อมาภายหลังจึงรู้ว่า เด็กหญิงนาทีลูกบุญธรรมของคุณครูใหญ่หรือนางสาวเวทีอาวุธ นอนอยู่ในห้องเพราะเราไม่ทราบ ไม่เห็นโดนสอบสวนลงโทษยุทธนามีใบหน้ายิ้มแย้มไม่สลดหดหู่เพราะไม่มีความเป็นนักแสดงไม่เหมือนผม ผมรู้มาว่าครูทวีเป็นคนใจอ่อนผมจึงทำหน้าเศร้าสำนึกผิดน้ำตาไหลรินเลยได้รับการอภัยโทษในไม่ช้าไม่นานนักเลยพูดถึงการปีนต้นไม้ลักผลไม้มากิน เราก็กินทุกอย่างที่เก็บได้ไม่ว่ามะละกอมันจะสุกห่ามหรือดิบมะม่วงอ่อนแก่กินได้ทั้งนั้นมะพร้าวต้นสูงเท่าไหร่ก็บ่ยั่น ไม่มีมีดปอกหรอกครับฟันฟางของเรานี่แหละครั้งหนึ่งขณะที่ผมยังอยู่กลางต้นมะละกอซึ่งสูงพอสมควรทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงนายบุญคนขับรถกล่าวคำขอโทษว่าขอโทษนะครับวิมลซิสเตอร์สั่งให้ผมหวดก้นคุณ ตอนอยู่บนต้นไม้อย่างนี้เพราะจะเป็นหลักฐานอย่างเพียงพอว่าแล้วก็หวดผมไปหลายป้าบ แต่พอผมถึงพื้นดินพอได้ลงมาถึงโคนต้นแล้วนายบุญก็วิ่งไล่ผมไม่ทัน ผมได้สร้างวีรกรรมอีกสองอย่างที่เป็นเรื่องล่ำลือกันไปนานเพื่อนบางคนก็แซวกันจนถึงปัจจุบันนี้เรื่องแรกเป็นเรื่องที่เกิดในห้องของครูจรูน ผมมีที่นั่งหลังโต๊ะเรียนของปราณี ตอนนั้นผมเกิดปวดปัสสาวะมากแต่ไม่กล้าขออนุญาตครูออกไปลืมไปแล้วว่าเป็นเพราะอะไรผมจึงมีความคิดในขณะนั้นคือการปัสสาวะให้พ้นตัว ว่าแล้วก็เอากระดาษมาม้วนเข้าให้มันยาวสักหน่อยแล้วก็ทำการปัสสาวะใส่ม้วนกระดาษไปลงที่โต๊ะอื่น ตรงโต๊ะของผมแห้งเรื่องมันเกิดตรงที่ปราณีทำกระดาษหล่นไปใต้โต๊ะเรียนของเธอเมื่อเอาขึ้นมาก็รู้ว่ามันเปียกปราณีก็เอะอะโวยวายแล้วก็ฟ้องครูขึ้นว่า ครูขาน้ำอะไรมันไหลนองใต้โต๊ะของหนูแล้วเธอก็ยกขึ้นมาดมแล้วก็ร้องลั่นว่าตายแล้ว ครูขามันเหม็นปัสสาวะด้วยล่ะค่ะต้องเป็นน้ำปัสสาวะแน่ๆเลยเมื่อครูมาดูก็พบหลักฐานในโต๊ะเรียนของผมคือม้วนกระดาษที่เปียกข้างในเพราะมันเป็นคล้ายท่อน้ำประปานั่นเองจำไม่ได้แล้วว่าถูกลงโทษสถานใด แน่นอนถูกให้ทำความสะอาดและโดนไล่ออกจากห้องเรียน อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการผจญภัยคือวันหนึ่งซึ่งเป็นวันหยุดพวกเราไม่มีอะไรจะทำก็ช่วยกันคิดหาวิธีเล่นซนกันทันใดนั้นผมมีไอเดียกระฉูดจึงนำพรรคพวกไปยังห้องหนึ่งที่มีหลังคาเตี้ยๆผมจึงนำทีมขึ้นปีนป่ายและพากันไปเดินขบวนบนหลังคาโรงเรียนตั้งใจว่าจะไต่ไปให้ทั่วโรงเรียนไปได้ครึ่งๆกลางๆลุงหวัดก็มองเห็นพวกเราเข้าจึงเอาก้อนดินขว้างจะให้พวกเราลงมาแล้วก็รีบไต่หนีไปเรื่อยๆซิสเตอร์มาเห็นเขาพอดีก็สั่งให้ลุงหวัดหยุดขว้างปาพวกเราเพราะอาจจะพลาดแล้วทำให้ใครตกลงมาก็ได้พวกเราก็ยังไม่ลงซิสเตอร์ต้องตะโกนต่อรองกับพวกเราให้ลงมาแล้วจะไม่ตี พวกเราจึงค่อยๆหาทางลงมา ตอนลงยากกว่าตอนขึ้น ตั้งแต่นั้นจึงมีกฎออกมามากมาย เพื่อไม่ให้เล่นซนเช่นนั้นอีก หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นมากนัก นอกจากจะพาพรรคพวกหนีออกไปซื้อขนมข้างนอกโรงเรียน และครูไปตามกลับมาฟาดเสียหลายๆครั้งเพราะไม่เข็ดกัน